สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านๆตามใจบีนะคะ วันนี้จะพามาให้อาหารสัตว์ของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเป็ดน้อยค่ะ ที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ เป็ดไข่ อ่ะ กินค่ะ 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 น่ารักจริงๆเลย นี่ยังไม่ได้ทำคอกให้เขานะคะ ก็ใส่ตะกร้าไปก่อน เขายังตัวเล็กอยู่ ใส่ตะกร้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปให้อาหารปลาต่อเลยค่ะ ปลาหมอ ปลาเข็ง โอ้ กินเก่งมากเลย หมดแล้ว ไปเอามาให้ใหม่ สองกำมือแล้ว เริ่มจะอิ่ม ตัวเล็กก็มี ตัวใหญ่ก็มี แล้วแต่เนาะ ตัวไหนกินเก่งเนาะ หมดอีกแล้ว <laughs> เอาใหม่ใช่ไหม จะได้เปลี่ยนหัวอาหารละมั้ง กินเก่งปะเนี่ย นี่เป็นอาหารลูกอ๊อด อาหารฮวกนะ กิโลหนึ่งก็ 120 บาท แล้วแต่พื้นที่นะ เขาบอกว่าอาหารลูกอ๊อดจะมีโปรตีนสูงนะคะ จะทำให้ปลาโตเร็วนะคะ ดุกดิกดุกดิกแน่ ว้าว ท้องป่องเลย กินจนท้องป่องแล้ว โอ้ หมดอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ เริ่มอิ่มแล้ว นาทีนี้เริ่มอิ่มแล้ว เดี๋ยวไปดูปลาดุกกัน มาต่อที่ปลาดุกนะคะ ปลาดุก เขาอยู่ตรงนี้ มันเป็นอาหารขนาดกลาง อาหารปลาดุกขนาดกลาง <coughs> เดี๋ยวไปให้อาหารกบต่อ ไปค่ะ กบ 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 เหลือไม่กี่ตัวแล้ว ยังไม่ค่อยกิน จะไปให้อาหารเป็ด อาหารไก่ต่อ <coughs> จริงๆเรา อันนี้เป็นบ่อหอยขมนะคะหอยขมแล้วก็ ให้อาหารปลาดุกไปก็ได้เม็ดสองเม็ดเนี้ยเขาก็กินไม่เยอะหรอกค่ะ แล้วแต่นะคะ หอยขมเลยจะเปลี่ยนน้ำบ่อ หอยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำบ่ออยู่นะ แล้วก็ไปต่อกันที่ไก่เลยร้องเสียงดังแล้วแป๊บนึงค่ะลูกหิวหิวแล้วเหรอ หิวแล้วหิวแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะมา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 อ่ะหมอบหมอบหมอบตัวไหนยังไม่หมอบคะมามามากินเกลี้ยงเลยเหรอ เอาไปกินค่ะลูกไม่ต้องออกไปค่ะไปกินกับเพื่อนค่ะลูก ไปไป แบบนี้ หิวมากหิวมากใช่ไหมคะ หิวมากใช่ไหมคะ กินค่ะ แล้วเราก็ เก็บไข่ลูกค่ะอู้เพิ่งไข่เมื่อกี้สดๆร้อนๆ ใบโน้นไปอยู่ตรงโน้นได้ยังไงไม่รู้นะคะ ไปอยู่ตรง อู้ใบใหญ่มากเลยทุกคน ดูสิ แตกต่างกันนะอันนี้ใบใหญ่นะอันนี้ใบเล็กนะ น่ารักค่ะลูกๆเป็ดไข่ไหมคะเป็ด อ้าวแย่แล้วเป็ดไม่ไข่2 วันแล้ว ขอแม่ดูหน่อยตรงนี้มีไหม ไข่2 ใบเหรอคะ ไข่2 ใบเหรอคะ ต้องคัดเกรดไข่แล้ว เนาะ มาต่อด้วย หอยเชอรี่นะ เชอรี่เห็นไหมคะ มีปลามันว่ายน้ำเนาะ บีให้อาหารปลาดุกไปเมื่อกี้นะ แทนแทนแทนว้าว ไข่แตกแล้วเพื่อนๆ ไข่หอยเชอรี่แตกแล้ว เห็นไหมคะ สีน้ำตาลนะหอยเป็นลูกหอยนะ เขาค่อยๆร่วงไปทีละตัวทีละตัวนะ ค่อยร่วงลงไป นี่ไข่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่อันนี้ไข่จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเขาร่วงแล้วนะ เริ่มร่วงลงไปในน้ำ ร่วงลงไปในน้ำก็จะเป็น ตัวเล็กๆอันทีนี้ กล้องไม่ซูมอีก ตรงราก ตรงรากตรงเนี้ย รากอันเนี้ยเต็มเลยนะคะ เต็มเลย ลูกหอยทั้งนั้นเลย ในพื้นดิน อุ้ยปลาหางนกยูงก็ออกลูกแล้ว <laughs> เยอะแยะเลยทีนี้ ว้าว ได้ผลได้ผล เดี๋ยวขยายบ่อต่อ <coughs> มาต่อที่ปลาช่อนกับหอยโข่ง อาหารลูกอ๊อด เห็นหอยไหมอ่ะ มันมืดเนาะ บ่อนี้มันมืด อันนี้จะเลี้ยงปลาช่อน ปลาลูก ปลาช่อนนะทางอีสานจะแบบว่า ปลาลูกคอก ใหญ่แล้วนะคะ เท่านิ้วก้อยแล้วนะคะ เท่านิ้วก้อยแล้วตัวรุ่น ที่แม่เอามารอบแรก เท่านิ้วก้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ย พอถ้ามันโตกว่านี้เราก็ต้องหา เขาเรียกอะไรนะ หาแงงแดะแงงไงเขียวมาคุ้มแล้วนะคะ เพราะว่าปลาค่อมันจะกระโดดเก่งนะคะ กระโดดเก่งเนาะ บ่ฮู้ว่าเห็นกันบ่นะคะ เพราะว่าน้ำมันกระเพื่อมเนาะ มันมองบ่ชัดเนาะ วันนี้อากาศไม่ค่อยโอเคเลย นั่นๆๆ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า อันนั้นบ่อหอยเชอรี่ อันนี้บ่อ หอยโข่งกับปลาช่อน แล้วก็จะมีนี่นะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ อันนี้ตัวผู้นะ เห็นไหม เห็นไหม ตัวผู้ แยกกันอยู่ ตัวเมียจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตัวเมียจะตัวใหญ่นะ พลิก ตัวเมีย เดี๋ยวให้แม่มาให้อาหารเอง เพราะว่า ไม่รู้แม่แกให้ตอนไหนนะ อันนี้แม่เป็นคนเลี้ยงกบนะ เดี๋ยวให้แม่มาให้อาหารเอง นี่เราก็มาดูโดยรวมว่าเรามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นบ่อปลาหมอหรือปลาเข็ง ปลาหมอ ปลาเข็งนะคะ บ่อนี้ แล้วก็ข้างๆกันเป็นบ่อกบนะคะ กบไม่กินอาหารเลย สงสัยต้องล้างบ่อก่อนเนี่ย นี่ก็จะสองบ่อติดกัน นี่เป็นเสาวรส เสาวรสนะคะ เสาวรส คลุมด้วยเสาวรสนะคะ จริงๆมันคลุมหมดนะ คลุมหมดแต่แม่ตัดออกเพราะว่าแม่บอกว่ามันรกไป เลยตัดออก บีเป็นคนปลูกเองค่ะ แล้วก็บ่อหอย บ่อหอยขม แล้วก็บ่อปลาดุก ดูรกๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเท่าไหร่ บ่อปลาดุกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบ่อกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของแม่นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นเล้าไก่เล้าเป็ดนะคะ เก็บฟืนเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกสองบ่อนั้นเป็นบ่อหอยเชอรี่กับหอยโข่ง แล้วก็บ่อปลาดุกนะคะที่ให้ดูเมื่อกี้นะ ทั้งหมดโดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะ พื้นที่บ้านเล็กๆ เดี๋ยวสั่งท่อซีเมนต์มาอีกจ้ะ เลี้ยงอะไรต่อไปคอยติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ